คลิปนี้ไม่ใช่ patch ครับ เพราะว่าไม่มี patch ได้อัพเลย ก็ถือซะว่าเป็น patch แล้วกัน patch ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน เรามาดูกิจกรรมครับ อะไรนะ Free Dungeon Ticket แจกไอเทมลงดันมันทุกวัน แจกไอเทมฟรีถึง9ถึง6 ธันวาคม จะได้ห้ามพลาด แจกฟรีไอเทมสลับลง dungeon ตรงจากทีมงานเทมเพลินถึง 12 เอ้า ในภาพบอกว่าวันที่ 6 ใช่ไหม แต่อันนี้ทำไมในข้อความบอกว่าที่ 12เป็นยังไงไป โอ้มั่วแล้ว วันที่ 13 แต่วันที่ 6 ยาวเลย 2 อาทิตย์เต็ม รายละเอียดทีมงานจะเอา dungeon มาครับ รูปร่างก็ประมาณนี้เนี่ยครับ นี่ประมาณนี้ครับรูปร่าง Dungeon Ticket ใช้ได้ไอเทมที่ MSC ยุย MSC ยุนครับ เรามาดูรายละเอียดครับ เรามาดูรายชื่อของที่นี่ครับ รายชื่อ แล้วสูบบอกไปหนึ่ง
อ่านหนังสือแน่เด้ออ่านได้บ่ บ่ได้ อดอ่านเด้อ
งั้นผมก็เดี๋ยวผมก็ซูมเพิ่มดีกว่า
อ่านได้สิได้
มี 5 อันครับ มีอะไรอ่ะ 5 6 7 8 9 10 12 ดัน 12 ดันเต็มๆเลยโอ้โหมาเราก็ดูของในเมลกัน เดี๋ยวของในเมลกันนี่ เอาไม่ใช่เอ้ยผิดไม่ใช่ นี่ครับ Dungeon Ticket ครับ ได้มา1อันใช่ไหม ได้มาก็รับไว้ นี่ อันนี้ผมก็เข้าเจยุนครับ Dungeon Ticket Open Store มีให้แลก Frozen Clue Lava Stone เดี๋ยวนะดันนอน ดันนอนถ้ำแล้วก็ดิวคี ดันงูครับดันงูธรรมดา แล้วก็ดัน B2F อะไรนะดันแมลงแมลงชั้น2 135ส้ม135เขียว งูอเวก งูอเวกแล้วก็หัวเขียว อันนี้ นอนใช่นอนอเวก น้ำแข็งอเวก แล้วก็ลาวาเวก เดี๋ยว ที่แรก dungeon ครับ ตัวแรก dungeon ได้วันละใบมั้งหรือใบสองใบก็ไม่รู้เหมือนกัน มาทีนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะกิจกรรม ชวนเกมเมอร์ Loy Krathong ถึงวันที่30พฤศจิกายน ระยะเวลากิจกรรมครับวันที่20ถึง30เพราะมันเริ่มไปแล้วเพราะผมเพิ่งมาส่องดู เพราะมัวแต่ขนข้าวเกี่ยวข้าว ไม่ค่อยว่างด้วย เพิ่งได้มาทำคลิปช่วงนี้ สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ เป็น ID Facebook ID Google ของ CabalM ครับ ผู้เล่นจะ ได้รับรางวัล จะกด Loy Krathong เพียงครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้น โอ้เหมือนกับปีก่อนใช่ไหมกด เข้าร่วมปุ๊บมันจะได้ จำนวนไอเทมหรือจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม นับจากจำนวน ID ที่เขาต้อง Loy Krathong 1 ID ต่อกิจกรรม1ท่าน ทีมงานจะส่งไอเทมรางวัล Login Reward เข้าที่ระบบจดหมาย ภายในเกมหลังจบกิจกรรมภายใน6 ธันวาคม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้น ที่จะได้รับของรางวัล ถ้าไม่เข้าร่วมก็ไม่ได้รางวัลก็ใช่นะ ถ้าใครจะนอนเล่นเฉยๆเจอของมันจะเข้าเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่ รางวัลที่1 1 ID Login Reward ได้ชัวร์ๆใช่ไหมหน้าผี1 15 วัน ได้เวลดิก10 ขวดแล้วก็โทเค็น เหรียญโทเค็น10 เหรียญ สิ ของรางวัลที่2กิจกรรม Loy Krathong CabalM มันมี อันแรกเป็นเฉพาะเกม Cabal อันที่2เป็นของรวม หรือเปล่า 5,000 คน ถ้า CabalM มันจะได้ Water Element Death ใช่ครับ ถ้ามีคนเข้าร่วม 5,000 คน ได้เหรียญโทเค็นอีก30แล้วก็มี10,000 คน10,000 คนเราจะได้ ตั๋วซื้อเหรียญ1 วัน โทเค็น50 EA Megaphone 20 EA Fury Potion 20 EA ปีก30 วัน ปีกอะไรไม่รู้ งั้นก็เข้าร่วมกิจกรรมดีกว่า อ๋อ12,000แล้วเหรอ เฮ้ย12,000แล้วเหรอ อันนี้ผม รูปเลือกรูปไหนก็ได้ใช่ไหมโอเคเลือกรูปนี้แล้วกันนี่ เลือกรูปนี้ ชื่อเล่น นึกไม่ออกซะเฮ้ย อ๋อ ตั้งยาวก็ไม่ได้ มันลอยธงไป มันลอยธง ตั้งย่อๆเลย มาลอยธง นี่กดลอยเลยนี่ ผมได้ไอเทมเลยนะโอ้ยสูบเลื่อนก็ไม่ได้ ปิดหน้าต่างเลยงั้นผมขอจบ คลิปแค่นี้ครับผม คลิปในการ ดู นั่นแหละ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม นะครับ